อืม สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เข้าคนละครึ่งแล้วนะคะ มื้อเที่ยงค่ะทุกคน นี่สาวดาเริ่มปรุงแล้วนะคะ ตามใจชอบค่ะ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปอะทุกคนก็เลยต้องไลฟ์สดเลยค่ะ ใครมีเวลาก็เข้ามารับชมให้หน่อยนะคะ คนให้หน่อย น่าทานไหมคะทุกคน น่าทานมาก ร้านนี้กินประจำค่ะ หน้าสดมากเลยค่ะ
เล็กพิเศษธรรมดา ธรรมดา
อยู่ไหมเนาะไม่อยู่
ข้าวมันไก่
เอาแก้วน้ำดังอืม
เขียนออก
ไม่ไม่ได้
แกงธรรมดาที่โต๊ะเลยลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เตี๋ยวไก่มะระ
เรือ มาม่าล่ะ รวมกัน
อืม สวัสดีค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ข้าวมันไก่เดียวครับ ข้าวมันไก่กับบะหมี่ ธรรมดา
ช่วงเที่ยงคนเยอะ
เดี๋ยวนะ
อร่อยมาก หัวไชเท้า
แป๊บนึงนะคะ
รังไข่ มีเยอะมากทุกคน สวัสดี ยี่สิบ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มาละมาละก๋วยเตี๋ยว ตับ กึน สวัสดีค่ะ From ช่างอินเดีย สวัสดีนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
แต่นี่มันออกรถใหม่
<coughs>
แต่หากินเก่ง
ติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณข้าวหอม
เรามีส่วนงานที่ส่งมาใต้
อืม มา มาทานด้วยกันค่ะ กินข้าวอะไรกันคะ ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตก เอ๊ย <chuckles> ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ มัมมัมค่ะ มัมมัมนี่ ไก่มะระ เส้นหมี่ค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อ ชื่อดาค่ะ สาวดาพากินพาแซ่บนะคะ ชื่อช่อง อร่อยหมดชาม ใช่แล้ว พอดีอยู่ข้างนอกมันไม่ค่อยได้ยินค่ะ ตั้งไว้ แล้วก็อัด แล้วก็ไลฟ์สด พอดีไม่ได้เอาไมค์มาด้วย ก็เลยเบา
เพลง
อืม ก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกลับแล้ว กินเสร็จแล้ว <chuckles> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ